ป๋านี่จริงๆอ่ะ เอาไปออกทีไอ้นี่ป่ะช่องเจ็ดสีป่ะ
ใช่ ไม่ออกหรอก ไว้ดู
อ่าใส่ข้าว อ้าวใส่หอม ใส่มะเขือเทศ อ้าวใส่ซอส ใส่รสดีใส่ชูรสใส่น้ำตาล อ่าแล้วก็ใส่ซอสไอ้นี่อ่าตอนนี้ก็ผัด
น้ำมันหอย
อ่า
ผัดให้ข้าวกระเด้ง
อืม
แล้วมันกระเด้งเมื่อไหร่อะเนี่ย
มันก็กระเด้งไม่ใช่คนกระเด้งนะข้าว เดี๋ยวจะหาว่าเอาคนกระเด้ง
<laughs> เนี่ยรวมกระเด้งกับลุงกับป้าเลย
มันเด้งไม่ไหวสิ
สุดยอดข้าวผัด ป้าสวาท
เห็นไหมเด้งไหมเห็นไหม
งอ
ตอนนี้ก็ดับแก๊ส แล้วก็คน
ดับแก๊สแล้วคน ทำไมต้องดับ
อ่ะงั้นมันก็ไหม้ไปสิ
เดี๋ยวไหม้
ข้าวมันก็เด้งแล้ว
เหรอ
อ่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ทีนี้ก็ทอดไข่ดาว
โอเค โอ้ยไข่ดาวไม่ต้องดูแล้ว